สามเทวีแห่งจักรวาล ผู้คุมโชคชะตา
ปัญญา
และพลังชีวิตจักรวาลมหาศาลแห่งพลัง
ถ้า คือ พระตรีศักติ
คือสามเทวีที่เป็นพลังขับเคลื่อนนั้นทั้งหมด
พระสรัสวดี
เทวีแห่งปัญญา นางคือแสงสว่างของการเรียนรู้มือหนึ่งถือพิณอีกมือหนึ่งถือคัมภีร์
มือ อีก เธอ
ไม่ใช่เทพีแห่งดนตรี แต่เป็นทุกจังหวะของชีวิตที่เต็มไปด้วยสติและปัญญา
พระลักษมี
เทวีแห่งความมั่งคั่ง
โชคลาภ
และความดีงาม
เมื่อใด
ที่ชีวิตต้องการแรงบันดาลใจแสงทองจากพระลักษมีก็จะปรากฏน้ำทองที่ไหลจากฝ่ามือของเธอไม่ใช่แค่ทรัพย์สินแต่มันคือพรแห่งความอุดมสมบูรณ์ทางใจ
แสง ไม่ใช่ แต่คือ พระปารวตี
เทวีแห่งพลังกล้าหาญและการเปลี่ยนแปลงผู้เดินเคียงข้างพระศิวะคือผู้หญิงธรรมดากลายเป็นนักรบ
ความ ผู้ เธอ ที่
เธอคือแรงบันดาลใจของคำว่าพลังหญิงในระดับจักรวาล
พลัง ทั้งสาม
ไม่ใช่เทพีที่อยู่แยกกัน แต่คือสามพลังของชีวิตที่เราคนมีอยู่ในตัว
ทุก ความรู้
เพื่อเข้าใจโลก
ความมั่งคั่ง
เพื่อเลี้ยงดูจิตวิญญาณพลังเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราเป็น
และ พระตรีศักติ
คือการรวมกันของทุกสิ่งที่เป็นผู้หญิงอย่างงดงาม